สวัสดีค่ะเด็กๆ EP นี้นะคะ อาจารย์มีวิธีการใช้ verb อยู่ 2 ตัว นั่นก็คือ verb say และก็ verb tell นะคะอย่างที่บอกนะคะ unit 11b เนี่ยค่ะ เราจะเกี่ยวเนื่อง grammar เรื่องนี้จะเกี่ยวเนื่องกับ grammar ที่อยู่ใน unit 11a นั่นก็คือ reported speech จำได้ไหมคะ ที่เราหยิบเอาคำพูดของคนอื่นแล้วมาเล่าต่อ นั่นแหละนะคะ verb 2 ตัวนี้มักจะใช้กับ grammar เรื่องนั้น นั่นก็คือ reported speech เรามาดูกันนะคะว่า 2 ตัวนี้มีวิธีการใช้ยังไง We use both say and tell to report another person's words, and we normally use say and tell in the past simple นะคะเรามักจะใช้ verb 2 ตัวนี้คือ say และ tell เพื่อที่จะ report นะคะรายงานคำพูดของใครบางคนคำพูดของคนนะคะซึ่งและ verb 2 ตัวนี้ก็มักจะใช้กับ past simple ก็คือพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น หรือว่าเหตุการณ์ในอดีตนะคะเรามาดูวิธีการใช้ tell กันดีกว่านะคะ With tell, we always use an object, and the object is often a pronoun นะคะในการใช้ tell นะคะตามหลัง tell จะมี object use object ก็คือเราจะใช้ object นะคะ object ในภาษาไทยมีความหมายว่ากรรม หรือว่าสิ่งหรือคนที่ถูกกระทำถูกไหมคะและ object นั้นก็มักจะเป็น pronoun หรือเราจะเรียกได้ง่ายว่า object pronoun ถามต่ออาจารย์แล้ว object pronoun มีอะไรบ้างอ่ะคำถามย้อนเดิมนะคะความรู้เดิมนะคะมีคำว่า me ถูกไหมคะถ้ามีใครมาบอกเราแทนด้วยคำว่า me ถ้าบอกคนที่คุยกับเราใช้คำว่า you ถ้าบอกผู้ชายหนึ่งคน แทนด้วยคำว่า him ถ้าบอกผู้หญิงหนึ่งคน แทนด้วยคำว่า her ถ้าบอกหลายๆคนถูกไหมคะมากกว่าหนึ่งคนรวมตัวเราด้วยใช้แทนด้วยคำว่า us นะคะบอกคนที่มากกว่าหนึ่งคนเหมือนกัน แต่ไม่รวมเราไม่รวมผู้พูดนะคะแทนด้วยคำว่า them และบอกเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตถูกไหมคะเป็นสัตว์เป็นสิ่งต่างๆ เหล่านี้ แต่ต้องเป็นสิ่งเดียว แทนด้วยคำว่า it นั่นคือ object pronoun อันนี้เป็นความรู้เดิมนะคะะมาดูตัวอย่างเลยดีกว่านะคะ ตัวอย่างนี้อาจารย์บอกว่า Sam told me she wanted to come to the party เห็นไหมคะ ตามหลัง told told อาจารย์ลืมบอกไปว่าเป็นช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 2 ของคำว่า tell นะคะแซมได้บอกบอกใคร me บอกฉัน ถูกไหมคะ บอกว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะมางานเลี้ยงนะคะ เห็นไหมตามหลัง told ก็มักจะมี object นะคะ หรือว่า object pronoun ในประโยคนี้คือคำว่า me นะคะ และมาดูการใช้ say กันค่ะ With say, we don't use an object.
เวลาเราใช้คำว่า say จะไม่มี object หรือว่าจะไม่มีกรรมมาต่อท้ายนะคะ ซึ่งจะไม่เวลาเราบอกว่า say แปลว่าพูด ถูกไหมคะ เราก็จะโฟกัสถึงคำพูดของคนนั้นนะคะ อย่างประโยคนี้เขาบอกว่า Jane said that she was really happy นะคะ เจนได้พูดว่าเขามีความสุขมากเลย I'm really happy นะคะ ก็นั่นก็คือโฟกัสถึงคำพูดของเจน จำง่ายๆค่ะ จำง่ายๆ ตามหลัง tell มี object ตามหลัง say ไม่จำเป็นต้องมี object คือโฟกัสถึงคำพูดของคนนั้นเลยนะคะอ่ะสรุปอาจารย์มีทริคง่ายๆ วิธีการจำ You say something you say something เห็นไหมคะ ตามหลัง say จะต้องโฟกัสถึงคำพูดอะค่ะ บางสิ่งบางอย่าง something บางสิ่งบางอย่างก็นั่นแหละตามหลังคำว่า say ตรงนั้นหรือ say ตรงนั้นจะต้องเป็นคำพูดถูกไหมคะ อย่างเช่นถ้าเราโฟกัส say something ใช่ไหมเด็กผู้หญิงผู้นี้พูดว่า I love him ก็โฟกัสถึงคำพูดของเขานะคะ ส่วนคำว่า tell ตามหลัง verb tell นะคะ you tell someone จะต้องเป็นใครบางคนนะคะ เป็น object pronoun โอเคเนาะ ทีนี้อาจารย์มีแบบฝึกหัดมาให้ มีอยู่ 4 choice มีทั้ง say มีทั้งช่อง 2 ของ say คือคำว่า said tell และช่อง 2 ของ tell คือคำว่า told วิธีการง่ายๆค่ะ ถ้าเป็นประโยคคำถามและเป็นประโยคปฏิเสธคำถามและประโยคปฏิเสธนะคะ เราจะใช้ verb ช่องที่ 1 เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกได้ไม่ say ก็ tell ส่วนเป็นประโยคบอกเล่าอาจจะใช้ verb ช่อง 2 ก็ได้นะคะ อันนี้เรามาดูนะคะดูข้อที่ 1 มีเครื่องหมาย question mark แน่นอนต้องเป็นประโยคคำถาม ตัดเลยเหลือแค่ say กับ tell ถูกไหมฮะ ทีนี้เราบอกว่า what did you จุดๆๆแล้วพูดต่อว่า I didn't hear you ฉันไม่ได้ยินเธอ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็คงบอกว่าเธอพูดอะไรอะเมื่อกี้ฉันไม่ได้ยิน ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่าพูด เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น what did you say นะคะ ข้อ 2 don't จุดๆ me the answer ประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธ เราเลือกได้อีกเหมือนกันไม่ say ก็ tell ถูกไหม แต่อย่าลืมค่ะ ตามหลังจุดๆๆตรงนั้นมันมี object pronoun คือคำว่า me เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้ tell don't tell me the answer อย่าเพิ่งบอกคำถามอย่าเพิ่งบอกคำตอบฉัน ให้ฉันเดาก่อนนะคะ ส่วนข้อ 3 กับข้อ 4 เป็นประโยคบอกเล่าธรรมดานะคะ ข้อ 3 บอกว่า I จุดๆ I would be late นะคะ ฉันจะพูดหรือจะบอกแล้วบอกว่า I มันไม่ได้เป็น object ถูกไหมคะ เป็น subject pronoun เพราะฉะนั้นข้อนี้เลือก I said I would be late นะคะ ฉันได้พูดไว้ว่าฉันอาจจะมาช้านะคะ ส่วนข้อ 4 ข้อสุดท้าย Thomas จุดๆๆแล้วมีคำว่า me เหมือนเดิมเลยค่ะ object pronoun เพราะฉะนั้นข้อนี้เลือกอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากคำว่า told. Thomas told me you were here นะคะ นี่คือเป็นแบบฝึกง่ายๆเผื่อนิสิตเอาไว้ไปทำความเข้าใจก่อนสอบ Final เผื่ออาจจะมี grammar เรื่องนี้โผล่ไปด้วยนะคะจำง่ายๆก่อนจบวิดีโอค่ะ You say something. You say something ตามหลัง say จะต้องเป็นโฟกัสถึงคำพูด ส่วน you tell ตามหลัง verb tell you tell someone ก็จะเป็นคนหรือเป็นชื่อคนก็ได้ หรือเป็น object pronoun ก็ได้ โอเคนะคะ อาจารย์ขอฝากวิดีโอนี้ไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ บาย.